อ้าวพี่เก่งดูอะไรครับหมอกบูธฮ่องกงมีของได้ด้วยของอะไรด้วยเหรอครับพี่
อ่านี่นี่นี่เพิ่งซื้อได้เลยเพิ่งซื้อลูกค้าได้ เอฟ ซี ที่อยู่ฮ่องกงเพราะว่าเขารู้ว่าเดี๋ยวเราจะมาออกบูธแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาของมาขายเราคดด้วง เม็ดสี่บาท รัชกาลที่สี่นะคดด้วงเม็ดสี่บาทรัชกาลที่สี่นะ
โอ้
อ่าอย่างนี้ผมพี่รับซื้อเม็ดหนึ่งสี่หมื่นถึงห้าหมื่นนะเม็ดนี้สภาพพอใช้นะซื้อมาเกือบเกือบห้าหมื่นนะสวยๆรับซื้อนะคมๆชัดๆนะเม็ดหนึ่งห้าหมื่นห้าหกหมื่นรับซื้อ
อืม โอ้
คดด้วง เนื้อเงินนะหนักสี่บาทมีเอามาขายผมได้มันมีพุทธเซี่ยวถ้าพุทธเซี่ยวเกือบแสนรอสามนะอันนี้รอสี่ถ้ารอสี่ห้าหกหมื่นนะผมแยกแยะแจกแจงให้ชัดเจนแบบมืออาชีพไม่มีมั่วไม่มีเนียนไม่มีซื้อเหมาไม่มีซื้อกดราคาไม่มีซื้อถูกแยกแยะให้ชัดเจนนะมืออาชีพแน่นอนมีเอามาขายผมได้นะเม็ดหนึ่งแบบนี้กลมๆห้าถึงหกหมื่นรับซื้อจริงๆนะจ๊ะ
รับตลอดนะพี่
รับตลอดมีมาได้เลยนะกี่เม็ดก็รับซื้อนะเม็ดใหญ่ๆได้ราคาเม็ดเล็กๆถูกเม็ดใหญ่ๆหลายๆหมื่นนะแบบนี้รับซื้อนะครับ
โอเคครับ